โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 12 ตอนร้องโพถึงอำเภอวังทอง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก หรือ East West Economic Corridor เชื่อมโยงการเดินทาง 4 ประเทศ คือ เมียนมา ไทย ลาว เวียดนาม เป็นทางหลวงแผ่นดินสายรองประธานสำคัญที่เชื่อมระหว่างภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สายทางเริ่มต้นที่สะพานมิตรภาพไทย เมียนมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสิ้นสุดที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันโดยเฉพาะช่วงร้องโพถึงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกมีปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเกิดปัญหาการจราจรติดขัดโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนเนื่องจากมีสถานที่ราชการและชุมชนหนาแน่นรวมทั้งเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวที่สำคัญทำให้เกิดความไม่สะดวกและความล่าช้าในการเดินทาง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในปี 2568 ถึง 2569 กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท TEC Consultant จำกัด บริษัท Can Do Together จำกัด และบริษัททรัพย์ปัญญาคอนซัลแทนท์จำกัด ให้ดำเนินงานโครงการสำรวจและออกแบบ ปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจร บนทางหลวงหมายเลข 12 ตอนร้องโพถึงอำเภอวังทอง เพื่อให้สามารถเดินทางได้สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น รวมทั้งมีความสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจ สังคม และความต้องการของพื้นที่ แนวเส้นทางโครงการมีจุดเริ่มต้นบนทางหลวงหมายเลข 12 บริเวณกิโลเมตรที่ 240+500 ถึงกิโลเมตรที่ 252+500 ระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร พื้นที่ศึกษาของโครงการครอบคลุมพื้นที่ในรัศมี 500 เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ อยู่ในพื้นที่ตำบลสมอแข อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ตำบลวังทอง ตำบลวังพิกุล ตำบลดินทอง และตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก จุดเริ่มต้นโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 240+500 บนทางหลวงหมายเลข 12 อยู่ในพื้นที่ตำบลสมอแข อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ก่อนถึงแยก CP 2.50 กิโลเมตร จุดสิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 252+500 บนทางหลวงหมายเลข 12 อยู่ในพื้นที่ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก หลังแยกวังทอง 1.5 กิโลเมตร สภาพปัจจุบันบริเวณเส้นทางโครงการมีชุมชน พื้นที่อ่อนไหว สถานที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งพื้นที่ธุรกิจ สถานประกอบการ สถานที่ราชการ สถานศึกษา และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ กระจายตัวอยู่ตลอดแนวสายทางและบริเวณทางแยก ทั้งนี้ทางหลวงสายนี้ยังมีข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ในการขยายถนน ในการคัดเลือกรูปแบบทางหลวงและรูปแบบทางเลือกทางต่างระดับโครงการ ได้กำหนดรูปแบบทางเลือกภายใต้ข้อจำกัดเขตทางหลวง และลักษณะทางกายภาพบริเวณแยกดังนี้ ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 12 กับทางหลวงหมายเลข 126 แยก CP บริเวณกิโลเมตรที่ 243+055 ได้กำหนดรูปแบบที่มีความเป็นไปได้ 3 รูปแบบประกอบด้วย รูปแบบทางเลือกที่ 1 เป็นรูปแบบก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 12 ทิศทางจากพิษณุโลกไปอำเภอวังทอง มีวงเวียนสำหรับทิศทางการจราจรจากทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลกเลี้ยวขวาไปพิษณุโลก และทิศทางการจราจรจากอำเภอวังทองเลี้ยวขวาไปทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลก รูปแบบทางเลือกที่ 2 เป็นรูปแบบก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 12 ทิศทางจากพิษณุโลกไปอำเภอวังทอง มีช่องวนเลี้ยวสำหรับทิศทางการจราจรจากทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลก เลี้ยวขวาไปพิษณุโลก และทิศทางการจราจรจากอำเภอวังทองเลี้ยวขวาไปทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลก รูปแบบที่ 3 เป็นรูปแบบก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 12 ทิศทางจากพิษณุโลกไปอำเภอวังทอง ก่อสร้างสะพานยกระดับแบบเชื่อมตรง Directional Ramp ในทิศทางการจราจรจากทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลกเลี้ยวขวาไปพิษณุโลกสำหรับทิศทางการจราจรจากอำเภอวังทองเลี้ยวขวาไปเลี่ยงเมืองพิษณุโลก สามารถลอดใต้สะพานเลี้ยวขวาโดยไม่ติดสัญญาณไฟจราจร ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 12 กับทางหลวงหมายเลข 11 แยกวังทองกิโลเมตรที่ 250+749 ได้กำหนดรูปแบบทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ไว้ 3 รูปแบบประกอบด้วย รูปแบบทางเลือกที่ 1 เป็นรูปแบบก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 12 มีวงเวียนสำหรับทิศทางการจราจรจากพิจิตรทางหลวงหมายเลข 11 เลี้ยวขวาไปเพชรบูรณ์และทิศทางการจราจรจากพิษณุโลกเลี้ยวขวาไปพิจิตร รูปแบบทางเลือกที่ 2 เป็นรูปแบบก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 12 ทิศทางจากเพชรบูรณ์ไปพิษณุโลก มีช่องวนเลี้ยวสำหรับทิศทางการจราจรจากพิษณุโลกเลี้ยวขวาไปพิจิตรและทิศทางการจราจรจากพิจิตรเลี้ยวขวาไปเพชรบูรณ์ รูปแบบทางเลือกที่ 3 เป็นรูปแบบก่อสร้างสะพานยกระดับตามแนวทางหลวงหมายเลข 12 ก่อสร้างสะพานยกระดับแบบเชื่อมโดยตรง Directional Ramp 2 ช่องจราจร ในทิศทางจากพิษณุโลกเลี้ยวขวาไปพิจิตร และสำหรับทิศทางการจราจรจากพิจิตรเลี้ยวขวาไปเพชรบูรณ์ เป็นสะพานยกระดับ 1 ช่องจราจร การคัดเลือกรูปแบบทางแยกต่างระดับ พิจารณาจากปัจจัย 3 ด้านได้แก่ ด้านวิศวกรรมและการจราจร ด้านค่าก่อสร้างและบำรุงรักษา และด้านสิ่งแวดล้อม พบว่ารูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม บริเวณแยก CP ได้แก่ รูปแบบทางเลือกที่ 1 รูปแบบสะพานยกระดับและวงเวียน บนทางหลวงหมายเลข 12 เนื่องจากรองรับงานด้านวิศวกรรมและจราจร รวมทั้งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมน้อย พบว่ารูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม บริเวณแยกวังทอง ได้แก่ รูปแบบทางเลือกที่ 1 รูปแบบสะพานยกระดับและวงเวียน บนทางหลวงหมายเลข 12 เนื่องจากการรองรับงานด้านวิศวกรรมและจราจร รวมทั้งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมน้อย การออกแบบรูปตัดทางหลวงของโครงการดำเนินการออกแบบภายใต้ความกว้างเขตทาง 60.00 เมตร โดยรูปแบบถนนจะใช้เกาะกลางแบบยก ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร บนและใต้พื้นที่ทางเท้า จะมีตำแหน่งให้ระบบสาธารณูปโภค มีทางขนาน2ช่องจราจร รูปแบบช่วงนอกชุมชน จะมีรางระบายน้ำข้างทางขนาน และรูปแบบช่วงพื้นที่ชุมชน จะมีทางเท้าข้างทางขนาน รูปแบบจุดกลับรถ พิจารณาให้มีความปลอดภัย โดยกำหนดเป็นสะพานบก เพื่อสามารถเป็นจุดกลับรถได้ โดยไม่มีการตัดกระแสจราจร สำหรับการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม จะดำเนินการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นของปัจจัยที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญจำนวน 29 ปัจจัย ได้แก่ ด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ 9 ปัจจัย ด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ 2 ปัจจัย ด้านคุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ 7 ปัจจัย และด้านคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต 11 ปัจจัย พร้อมทั้งกำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตลอดจนมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดให้มีกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดให้มีการประชาสัมพันธ์โครงการ การเข้าหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการจัดประชุม ตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นแล้ว 2 ครั้ง ได้แก่ การประชุมปฐมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่ 1 เพื่อชี้แจงความเป็นมาของโครงการ ขอบเขตการศึกษา และขั้นตอนการศึกษาโครงการ พร้อมกับรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่มีต่อการศึกษา เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ อาคารสโมสรนักศึกษา วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก การประชุมเสนอแนวความคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น กลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อรูปแบบทางเลือกโครงการ และเกณฑ์ในการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 จำนวน 2 เวที ได้แก่ เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสมอแข อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก เวลา 13 น.ถึง 16:30 น.ณ ห้องประชุมแผนพัฒนาอำเภอวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก และในวันนี้เป็นการประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการสัมมนาครั้งที่ 2 เพื่อเสนอผลการคัดเลือกรูปแบบโครงการที่เหมาะสม และปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญที่อาจส่งผลกระทบจากการดำเนินโครงการ กรมทางหลวงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 12 ตอนร้องโพถึงอำเภอวังทองจะสามารถแก้ไขและบรรเทาปัญหาจราจรของผู้ใช้เส้นทางเพื่อยกระดับความปลอดภัยและคุณภาพในการให้บริการของระบบคมนาคมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กรมทางหลวงมุ่งพัฒนาและดูแลบริหารจัดการโครงข่ายทางหลวงที่สะดวกเชื่อมโยงเข้าถึงปลอดภัยตามมาตรฐานลำดับชั้นทางหลวงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคนทุกกลุ่ม